สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ครับผม มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผม เป็นของ FC ใจดีนะครับ ถ้าใครจำได้นะครับ งวดที่เข้า ศูนย์สาม ครับ ศูนย์สาม เข้าตรงๆนะครับ งวดถัดมาครับผมเนาะให้วิ่งครับวิ่ง สอง ครับ เข้าที่ สอง หนึ่ง นะครับ เข้าที่ สอง หนึ่ง นะครับ งวดที่แล้วไม่เข้าครับผมเนาะงวดนี้เพิ่นว่ามั่นใจมากครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามมาแน่ กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ไม่เสียตังค์นะครับ ก่อนอื่นครับก่อนอื่น FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับ ถามมาเยอะมากครับผมเนาะ เลขล็อกจากกทมครับผม มีการเปลี่ยนแปลงไหมพหัสงวดที่แล้วที่เข้า สี่หนึ่ง ครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับเลขล็อกจากกทมครับ ให้สี่เม็ดเดียวครับ ให้สี่เม็ดเดียวครับ จับคู่ครับเข้า สี่หนึ่ง ตรงๆครับ จับคู่ครับเข้า สี่หนึ่ง ตรงๆนะครับ นี่ครับผม งวดนี้ครับผมเพิ่นว่าบ่มีการเปลี่ยนแปลงครับผมเนาะผมโทรถามเพิ่นแล้วครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เลขล็อกจากกทมบนอย่างเดียวครับ งวดนี้ให้มาครับห้าเม็ดเดียวครับห้าเม็ดเดียวครับ จับคู่ให้สองคู่นะครับห้าเจ็ด ห้าแปดครับห้าเจ็ด ห้าแปดครับ นี่ครับผม ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะ ของเลขล็อกจากกทมครับ บนอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ งวดที่แล้วสี่หนึ่งตรงๆนะครับ งวดนี้ห้าเจ็ด ห้าแปดนะครับ มาครับผมมาดูของ FC ใจดีดีกว่าครับ FC ใจดี ส่วนเลขล็อกครับผมเนาะเลขล็อกล่างครับผมล่างอย่างเดียว อันนี้บนอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ เพิ่นเหมาแบบนี้ครับผมเนาะ นี่ครับ บนห้า ห้าเจ็ด ห้าแปดครับ แล้วก็ล่างครับให้เจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้านะครับ ให้เจ็ดแล้วก็เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้านะครับงวดที่แล้วเข้าแค่บนนะครับ ล่างไม่เข้าครับผมเนาะนี่ครับ เข้าบนสี่ สี่หนึ่งตรงๆครับ นี่ครับ งวดนี้ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอนะครับ เลขล็อกจากกทมบนอย่างเดียว เลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวครับ โอเคครับ เน้นย้ำกับ FC ทางช่องเด้อครับผม ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ นอกจาก YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ อย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับ มาดูของ FC ใจดีดีกว่าครับ FC ใจดี FC ใจดีอยู่ไหนเอ่ย FC ใจดี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผมแป๊บหนึ่ง FC ใจดี หาก่อนนะครับหาก่อนครับผมแป๊บหนึ่งครับผม FC ใจดีครับผม ไหนวะ หาไม่เจอเลย แป๊บหนึ่งครับผมแป๊บหนึ่ง โอ้โอเคครับผมโอเคครับเจอแล้วครับ นี่ครับผม งวดก่อนนะครับงวดก่อนครับให้มาครับผมให้มาครับผมนี่ครับผม ศูนย์สามเข้าตรงๆครับศูนย์สามเข้าตรงๆนะครับ นี่ครับ ให้แค่สามคู่นะครับแปดสามเก้าสามศูนย์สามเลขออกห้าศูนย์สามนะครับ แล้วก็งวดถัดมาครับผมงวดถัดมาครับงวดถัดมา นี่ครับผมให้สองครับ แต่จับคู่ไม่เข้านะครับเลขออกสองหนึ่งล่างครับนี่ครับให้สอง สองสองสามสองสี่สองครับผมนี่ครับ งวดที่แล้วงวดที่แล้ว งวดที่แล้วให้วิ่งห้าไม่เข้านะครับ งวดนี้ครับผมงวดนี้ครับ นี่ครับผม วิ่งศูนย์ครับสี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เน้นที่หกศูนย์นะครับ FC ใจดีนะครับ รูปสวยมากครับผมเนาะนี่ครับรูปอะไรเนี่ย อันนี้สวยมากนะครับ FC ใจดีครับผมเนาะ ก็ถือว่าเลขเพิ่นน่าติดตามอยู่ครับผม เลขไม่กี่คู่นะครับผมเลข สามสี่ คู่เองนะครับ FC ใจดีครับ FC ใจดี เด่นบนล่างครับ เด่นบนล่างครับ เด่นที่ ศูนย์นะครับ เด่นศูนย์บนล่างครับเด่นศูนย์บนล่าง จับคู่ครับ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์เขียนผิดแล้ว หกศูนย์ครับ เน้นครับผมเนาะ เน้นหกศูนย์ครับ เน้นหกศูนย์นะครับ นี่ครับเน้นหกศูนย์ครับ เพราะว่า เพิ่นทรงให้มาแบบนี้ครับผมเนาะเขียนตามเพิ่นทรงมาให้ครับนี่ครับ วิ่งศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ เน้นที่หกศูนย์นะครับ FC ใจดีครับผม ลงวันที่ลงวันที่ ลงวันที่สิบหกทับแปดทับหก เจ็ดนะครับ กันนี่ครับผมเนาะ ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอครับผม FC ใจดีครับผมเด่นบนล่างครับเด่นที่ศูนย์ครับจับคู่ครับศูนย์ จับคู่ครับสี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ครับเน้นที่เม็ดเดียวครับหกศูนย์นะครับ ถ้าใครจำได้ครับผมเนาะเพิ่นไหมาครับผม วิ่ง อ่าเดี๋ยววิ่งสามครับเก้าสาม แปดสาม ศูนย์สามครับเน้นที่ศูนย์สามเข้าที่ศูนย์สามตรงๆครับเลขออกห้าศูนย์สามครับ งวดถัดมาครับผมให้มาที่สองครับบนล่างครับจับคู่ไม่เข้าครับเลขออกสองหนึ่งไหมาสามสอง สี่สองแล้วก็สองสองครับ งวดที่แล้วครับไม่เข้านะครับงวดนี้เพิ่นว่ามั่นใจมากครับผมเนาะของ FC ใจดีกทมครับไม่ใช่กทมนะ FC ใจดีเฉยๆนะครับเอาก็ตามนี้ครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผม <coughs> กระสุดท่านี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมไม่เสียตังค์นะครับไม่เสียตังค์ครับผมเอาก็ประมาณนี้ครับผม คลิปหน้าเจอกันไหมครับผมเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ คลิปนี้สวัสดีครับ